สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming และนี่ก็คือ suiryu UR พลัง ห้าสิบห้า ล้าน พลังโจมตีอยู่ที่ ห้า ล้าน ของแดงดาวม่วงเต็ม บอกคำเดียวว่าต่อยตัวแตก มาดูกันว่า suiryu ตัวนี้จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnextch ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnextch กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับกับ ไอ ดี ลุงสองหนึ่งศูนย์เนี่ยครับหรือว่า ไอ ดี ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์เองเออตอนนี้พลัง สามร้อยหก ล้านเนี่ยครับแต่วันนี้ก็ยังไม่ใช่พระเอกของเราเนี่ยครับเพราะพระเอกตอน intro ก็คือ นี่ suiryu UR เองเนี่ยครับ passive สองนะตัวนี้นะ passive สองพลัง ห้าสิบห้า ล้านเนี่ยแต่จุด peak ไม่ได้อยู่นี้ครับจุด peak คือพลังโจมตี ห้า ล้านเออโคตรสุดเนี่ยปกติเกมนี้นะ จะปั้นพลังโจมตี สาม ล้าน สี่ ล้านนี่ก็ว่ายากเลยนะครับตอนนี้พลังโจมตี ห้า ล้านเออโคตรสุดเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnextch ของเราไป สอง ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครกดพลาดของเน็ต freefire Roblox One Punch Man Bleach Cookie Run โปเกมอนสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ให้ใช้ด้วยนะครับขอบคุณครับมาครับ เราก็ต้องมาดูในส่วนของเจ้า suiryu ของเราก่อนนี่พลังโจมตี ห้า ล้านเนี่ยป้องกันอยู่ที่หนึ่งล้านสองนะครับเลือดอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้าน ความเร็ว สี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยอัตรา cri เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ damage cri อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็อัตราต้านทาน สิบแปดเปอร์เซ็นต์บล็อก แปดสิบสี่จุดเก้าห้า แม่นยำ สิบหกเปอร์เซ็นต์และต้านทาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกกันทุกอย่างเลยนะครับก็ใส่เป็นนี่เลยนะครับฉีกขาดนะเออฉีกขาดเลเวลแปดเนี่ยแล้วก็เป็นอลหมาเลเวลแปดเนี่ยครับสองอันนะ แล้วก็เป็นหัวใจเก้าเนี่ยเป็นคมดาบเก้าเนี่ยแล้วก็เป็นทารุณเลเวลแปดเนี่ยนี่คือในส่วนของแผ่นทักษะเนี่ยแล้วก็อาวุธสามดาวเนี่ยแล้วก็ของแดงครับเออของแดงดาวม่วงเต็มเป็นไงสุดปะสุดจัดเนี่ยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามชิ้น แล้วก็โจมตี damage cri อีกหนึ่งชิ้นเนี่ยมาดูที่ชิ้นแรกเนี่ยชิ้นแรกมีลด damage ลามลอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นฟูเคลื่อนไหว แล้วก็มีโจมตีอีก สามเปอร์เซ็นต์เออโคตรสุด แล้วก็นี้เนี่ยจะเป็นโจมตีหมู่เพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็ฟื้นฟูโจมตีหมู่เนี่ยครับแล้วก็มีโจมตี หกเปอร์เซ็นต์อีกเออมีแต่บวกโจมตีนะพลังโจมตีก็เลยถึง ห้า ล้านเนี่ยแล้วก็นี้โจมตีหมู่เพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีบวกสนับสนุนเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นโจมตีอีก สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับแล้วก็ใบนี้เป็นอัตราดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็อัตราสะท้อน damage สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็มีเพิ่มแก่งทรหดด้วยเนี่ยก็คือเพิ่มโล่เกลิวนั่นเองเนี่ยครับอ่ะ การ์ด buff เนี่ยก็อย่างละสามดาวม่วงสองดาวม่วงแล้วก็สี่ดาวม่วงนะตอนนี้ก็เป็นสีแดงทั้งหมดสามใบนะมาเจาะลึกทีละใบนะใบนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่ครับแล้วก็โจมตีธรรมดาหนึ่งป้องกันหนึ่งเนี่ยแล้วก็มี damage คีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนี่ยใบนี้ก็จะเป็นโจมตีธรรมดาหนึ่งนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์สองเนี่ยแล้วก็อัตราลด damage เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใบนี้จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ เอช พี ธรรมดาหนึ่งและ เอช พี เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับนี่ก็คือ suiryu พลังห้าสิบห้าล้านพลังโจมตีห้าล้าน passive สองนั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไป test กันเนี่ยว่าเจ้า suiryu ตัวนี้จะโหดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวขอหาคน test กันนะ หัวใครดีนะฮะ ปึ๊บเอาคนนี้ปะล่ะเอาคนนี้ไหมคนนี้น่าสนใจนะซิกเซอร์เนี่ยวอเขาบอกวอนะไป ไปเลยเนี่ยหัวกับพี่ซิกเซอร์เนี่ยไม่รู้จะไปหัวใครนะเมาส์มันหล่อนพอดีนะมันไป มันไปแบบเบิ้ลจังหวะแบบเลื่อนหาพอดีเนี่ยก็ไปเจอคนกับคนนี้เนี่ยแล้วก็ได้มา test มาปุ๊บก็เปิดสนามไปเนี่ยฝั่งเราก็จะเป็นโกสื่อนะโบลอนเนี่ยฝ่ายประกายแสงเนี่ยเป็นคิงแล้วก็เป็นเกวิน UR และก็เป็นเจ้า suiryu UR เนี่ยโดนเปิดมาเนี่ยจากอะตอมิกฝั่งของพี่ซิกเซอร์เนี่ยฟาดมาก่อนนะติดบวกขยี้ทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยลูกเตะฮอโดจากฝั่งเราสวนก็ไปครับโบะเข้าไปนะหืมเตะไปที่ suiryu เนี่ยครับกับเมทัลไนท์เนี่ยดีเนี่ยครับฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่ต้องเอาเมทัลไนท์บินขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงขีปนาวุธมา stun เรานะครับคิงของฝั่งเราครับก็ได้เวลาพาเพื่อนไล่เตะอีกหนึ่งทีเนี่ยลูกเตะฮอโดจากเกวินครับโบะเข้าไปนะตับเข้าไปเนี่ยที่กระบองเหล็กแล้วก็อะตอมิกเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยแถวหน้าไม่โดน stun เนี่ยแต่ว่า suiryu เราแค่ไล่ ulti ไล่โจมตีทีเดียวนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยแถวหลังหายไปแล้วเนี่ยสามตัวเนี่ยครับ แล้วก็เสียงแห่งความหวังจากคิงนะไปหนึ่งทีนะครับได้เวลาพาเพื่อนไล่ ulti นะดูดินี่แค่แบบไล่ต่อยทำนาดูดิโอ้โหกระบองเหล็กแทบร่วงเนี่ยพายุป่าเถื่อนเนี่ยไล่ ulti จากกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามเนี่ยปั่นเข้ามาเนี่ยปุ๊บแล้วก็ suiryu ไล่ต่อยสวนกับไม้หนึ่งทีเนี่ยแล้วก็คิงฝั่งตรงข้ามครับปุ๊บเสียงแห่งความหวังมาเนี่ยได้เวลาพาเพื่อนไล่อันตรง ulti ไปเนี่ยเด้งเลื่อนไปนะจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็กระบองลงไปนอนเนี่ยเสียงแห่งความหวังจากคิงของเราเนี่ยได้เวลาสวนกลับไปเนี่ยพาเพื่อนเด้งเลื่อนแล้วก็ไล่ ulti ครับปุ๊บมา suiryu ครับมามังกรเหินน้ำพาพลังโจมตีห้าล้านโอ้โห ด้วยย้ำทีเดียวแรงจัดเนี่ยขนาดยืนสองตัวด้วยบุกบุกบุกหู ต่อยสองทีอ่ะ ต่อยสองทีเท่านั้นเนี่ยคือ แทบร่วงอ่ะเมื่อกี้คือไล่ครั้งเดียวเนี่ยครับ ไล่ครั้งเดียวแนวหลังตายสามเนี่ยครับนี่ต่อยสองทีครับแนวหน้าก็แทบตายยืนแทบไม่ไหวเนี่ยครับกระบองเหล็กนี่คือแบบลงไปนอนก่อนเลยนะเออแรงจัดเนี่ยครับแรงจัดนะ เหลือแค่เพียงกระบองเหล็กตัวเดียวนะฝั่งตรงข้ามนะคือซุยหูโดนดาบแดงทำงานนะครับลงไปน้อยหนึ่งทีนะครับแล้วก็ลุกมาปั่นต่อนะครับแต่คือ suiryu สุดจัดเลยนะพลังโจมตีห้าล้านนะคือหืม ต่อยตัวแตก ต่อยตัวแตกอ้วกแทบปิ้นนะครับ แล้วก็กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามไล่ปั่นสวนกลับมานะ คือเอาเรื่องจัดนะครับ แล้วเข้าสู่ turn ที่สองนะครับมาครับปุ๊บลูกเตะฮาโดครับจากเกวินนะครับเตะไปที่กระบองเหล็กปับปับปับตั้มโอ้โหยี่สิบล้านนะครับลงไปนอนนะครับสอง turn เนี่ยครับเออโคตรสุดนะครับเดี๋ยวหาว่า suiryu เรากากดูดิ suiryu เรานะครับ แบกนะ ใช้คำว่า suiryu แบกนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ของ suiryu ล้วนๆเลยนะ แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นของเกวินเนี่ยแล้วก็คิง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นโกเฮสึ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแฟตก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะโบลอสเรายังไม่มีบทเลยนะคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยคือความโหดของเจ้า suiryu ห้าสิบห้าล้าน พลังโจมตี ห้าล้าน คือต่อยตัวแตกของจริงนะครับคือ คือยังไม่ได้ ulti จริงๆอ่ะแค่คิงอ่ะพาเพื่อนไล่ ulti อ่ะ ปุ๊บเข้าไปไล่ต่อยแค่ครั้งเดียวอ่ะฝั่งตรงข้ามคือแนวหลังหายไปแล้วอ่ะแล้วก็ได้เวลา ulti จริงปุ๊บต่อยครั้งที่หนึ่งปุ๊บฝั่งตรงข้ามเกือบตายแล้วต่อยครั้งที่สองคือลงไปนอนอ่ะครั้งที่สามย้ำอีกทีคือ suiryu ฝั่งตรงข้ามคือตายแล้วครับเออโหดจัดนะพลังโจมตีห้าล้านนะสำหรับใครนะครับ แต่คิดว่าน่าจะยากนะเพราะว่าต้องเป็นสายเติมเท่านั้นนะการที่จะปั้นโจมตีห้าล้านเนี่ยคือคุณต้องยัดดาวม่วงเยอะครับดาวม่วงก็คือคุณต้องเต็มเปี่ยมแบบเนี้ยเออมันถึงจะพลังโจมตีห้าล้านได้นะครับเดี๋ยวลองไล่ test ดูก็ได้อะสำหรับโบลอนนะพลังโจมตีสี่ล้านแล้วคุณดูดาวม่วงนะดาวม่วงเต็มเหมือนกันครับเออการที่เราจะปั้นพลังโจมตีเกินสี่ล้านเนี่ยคุณจะต้องมีดาวม่วงในของเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยคือดาวเต็มครับคือต้องดาวเต็มนะแล้วพลังโจมตีถึงจะสี่ถึงห้าล้านได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะดูดิเกวินยังสามล้านเจ็ดนะครับแล้วดูสามล้านเจ็ดดาวม่วงก็เต็มนะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะ suiryu พลังห้าล้านนี่คือโคตรสุดนะครับอ่ะโกเฮสึมันดูเลือดโกเฮสึนะครับสามสิบสี่ล้านอ่ะเลือดโกเฮสึสามสิบสี่ล้านดาวม่วงขาดดาวเดียวจะเต็มนะครับเป็นไงเอาเรื่องจัดนะมาแฟตเนี่ยพลังโจมตีสี่ล้านนะตัวนี้อ่ะ เนี่ยดาวม่วงคือต้องเต็มนะครับการที่จะปั้นพลังโจมตีเยอะๆคุณจะต้องมีดาวม่วงเต็มนะแต่ก็อย่างว่านะครับดาวม่วงมันหายากซึ่งการที่เราจะเปิดดาวม่วงออกเนี่ยเราก็ต้องเสียทั้งเพชรและใครที่อยากเติมดาวม่วงเนี่ยมันก็ขายเป็นรายอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะมันไม่ใช่ว่าหนึ่งดาวจะอัพได้ดาวม่วงหนึ่งอันไม่ใช่นี่ครับ ครั้งแรกอัพมาก็ใช้หลายดาวเลยครับกว่าจะขึ้นของชิ้นหนึ่งอย่างละหกดาวได้เนี่ยคุณต้องซื้อกี่อาทิตย์คุณจะต้องเติมกี่แพ็คนะครับถึงจะได้ดาวม่วงตันนะครับแบบนี้เองนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวเจ้า suiryu UR พลังห้าสิบห้าล้าน passive สองพลังโจมตีห้าล้านให้ทุกคนได้รับชมเรียบร้อยนะครับคือตึงจัดต่อยตัวแตกตุบตับตุบตับนะคือโหดจริงเนี่ยอันนี้ก็คือตัว bug ที่แท้ true นั่นเองเนี่ยใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนหรือทำคลิปตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนี่ครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่ง Nnextch ของเราไปสองล้าน sub ด้วยเนี่ยตอนนี้ผู้ติดตามเราลดเยอะจัดเลยเนี่ยใครที่แวะผ่านไปผ่านมาก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามคนละทีให้ผมหน่อยเนี่ยก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม